เนี่ยครับพี่น้องจุดชมวิวที่ฝั่งนู้นก็เป็นพังงาแล้ว แล้วการตัดนะครับเราต้องใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ นี่ลองกองกับสวยๆเลยผิวสวยๆเลย ว่านฉ่ำมากเลยดินดีด้วยนะแต่นี้แต่ว่านะดินเขา เห็นไหมเห็นไหม นั่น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 
โอ้เล็กแต่กรอบนอกนุ่มใน
นี่ใกล้ๆ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
มาเลยว่าจิ้มเลยว่ารสชาติมันผัดเปลือมันพิษกับจะบ้าอื่น
ปัน น่า
ของเรา
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ป่ายางยางเป็นป่ายางที่พาราครับของคุณพ่อของบาวซีดครับบาวซีดเดอะซิกเกอร์แมนครับนี่เป็นสวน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  เป็นสวนของพ่อเขาเองวันนี้มามาขึ้นลองกอง <laughs> นี่สวนยางของเขาครับนี่ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็น ขี้ยางบล็อก <laughs> ฝนตกฝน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 ตกสุดๆเลยพี่น้องเออ จริงๆตรงนี้มันมีสวนทุเรียนด้วยสวนทุเรียนด้วยเคยมาเคยได้กินอยู่หลายลูกแล้ว
ลองเล่ ลองเล่วะเออวะ
นี้มาดูลองกองกันก่อนลองกองภูเก็ตเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้เห็นกัน
นี่นี่ นี่จะบาดะจะพายดูแล้วอร่อยมาก
อ้าว ไอ้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำปาดะ
มีรสชาติ
อ๋อโหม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 
พายาวดิ
โหมนัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อันนี้พอหัวก่อนครับ
อ่า
อันนี้อันนี้ไม่ใช่แล้ว
เอารู
มาเลยว่ะจิ้มเลยว่ารสชาติมันผัดเปลือมันพิษกับจะบ้าอื่น
้ ปัน น่า
ของเราในต้วน
ภูเก็ตนี่ก็เรียกว่าจำปาบางทีก็เรียกจำปาดา
ตอนนี้ตอนตอนนั้นตอนนี้
ตอนกลางอย่างไร
นี่ครับจำปาดาครับพี่น้อง
ลองชิมเลย
จำปาดา ละ
อันนี้ทุกคนตอนใจรังเอาเรื่องจิกเอา
อืม
เรารสชาติมันนี้เลย
อู้ร้อยพี่น้องเออ
เลยตอนนี้เลย
วันนั้นเลย
หวานจะเจิญนึกยังกันลุย
อืม
กำลังคึก
เนื้อสัมผัส
ก่อนคนอยากไปส่งนู่น
นิ่ม
มาจากบ้านนู้นไม่ได้จากบ้านนู้นมัน
เนื้อสัมผัสนิ่ม
ในบ้านเลย
ไอ้นี่ตอนโน้นตอนในตอนโน้นด้วนตอน
แล้วก็ หวานเหมือนน้ำตาลเลย
ว่าจะไปตั้งเดียว ไหวมั่งเลยต้องลุกกันนี้ก็เลย
นี่พา พาไปทอดก็อร่อยนะ
ตอน
จะบอกให้ตาเจ้งเลย
พวกเรามันมีช่องตอน
อืมโรยพี่น้องเออ
นะเมื่อกี้ไม่เอา
อืม
จะใจจริงก็จริงติดใจเลย
ตอนนั้นตอนผมในบ้าน
ว่านัดว่านั้น
ไอ้นี่ว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวป่าไปคว้างโตตามันตั้งรู้แล้วลงกองวันนี้ก็
อีกลูกอีกลูก
มาตั้งเลย
อืม อร่อย อืม ของแต่ต้องรูดนิ้วอะ
กู
อ
มาต้องลูกกับทิพโลยัง
ืม อย่างมันต้องเลย
มาต้องเปียบ
สัดเจเลยเดี๋ยวปะไปเลย
นี่ยัง
นี่เดี๋ยวนี้เราก็เอาเก่งแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไป <laughs> สวนของคุณอาบุญเสริมพันทิพย์หรือว่าวาเอ็นนี่ เป็นสวนยางอันนี้ อันนี้เป็นมังคุด ยังไม่ถึงฤดูอยู่ภูเก็ตเองนะภูเก็ตเนี่ยก็มีสวนมังคุดด้วยมีทุเรียนด้วยเดี๋ยวก็พาไปเลยผมได้กินบ่อยอะทุเรียนที่นี่เมื่อวานซืนแกก็ฝากไปหลาวหน่อยใจดีเลยว่าเอ็นั้นว่าเอ็นว่าเหรียมเปิดร้านข้าวหมกอยู่ที่ป่าตองด้วยตรงนี้คือเนินผมเคยมาแล้วมาช่วยตัดหญ้าเนินนี้เลยได้เรง ทราบว่าฮอพี่น้อง
เออฮบวะ ปีนี้ไม่ได้อัดกวนเลยเหรอ
เนินพี่น้องเหรอได้เรงเลย
ยอมเขียกแดง เขียกกันนี้มีมั้ย
อ่า
มีเสือแดง
ฮะ
ลองกองลองกอง
เสืออื่นไม่มีอ่ะ
เขียกกว้างอ่ะ
ใช่
ลองกอง
แบบอันแข็งอ่ะ
อ่าได้ได้ได้เอามาก่อน
ลองกองกองลอง เหยียบเลย
นี่ตัดดูเลย
พวกตำนะตัดกันสดๆเลย
แต่ว่าแต่ว่า นี่มันเหล็กเลยอ่ะ
อ่า โจตะกิ้วหน่อย
ปั๊บ
ว้า
ตรงนิ่มๆ
แล้วก็ไปใส่ในในตะกร้าไว้
ไร เป็นไร
ฉีกก็เลย
ตอนนี้ก็เรียกว่าเคลื่อมแล้ว เคลื่อมไหม
ภาษา ภูเก็ตว่าเครื่อง
เคลื่อมหมายถึงว่าแววแล้วโอ้
นี่มดดำ
ลงมาเลยครับ นี่นิ่มนวลซะเหลือเกิน
เอาไอ้ที่คีบอะ
นี่หมดดำ
เอา
ขึ้นต่อไป
หมดดำทั้งปีเลย
เดี๋ยวมันร้อย
ฮะ อันนี้ น่าจะร้อย อืม หวานฉ่ำมากเลยดินดีด้วยนะเดี๋ยวนี้แต่ว่านะดินเขา
ดินก็บาเทวสมบูรณ์
อืม อร่อยแต่กินติดมดดำไปด้วย
ไอ้นี่ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ย
อืม
ปลูกธรรมชาติ
บอกว่าธรรมชาตินี่ไม่มีว่า
ไอ้นี่ถ้าใส่ปุ๋ย
หวานมากเลยพี่น้องเอ้ย
ถ้าไปปุ๋ยนั้นไหม
สุดยอดเลย นี่ครับเป็นลองกองที่
นี่ลองกองกับสวยๆเลยผิวสวยๆเลย
กินกันใต้โคนเลยพี่น้องเอ้ย
นี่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 เป็นพวงเป็นพวง
ร้อยเลย อืม แต่ลองเลือกบางเม็ดนะ เพราะบางเม็ดมันยังไม่สุก ก็ตัดมาก่อนเพราะจะต้องกว่าจะต้องกว่าจะได้ขายมันก็ต้องเผื่อไว้ก่อน แต่ว่า บางลูกอ่ะ พอบีบนิ่มๆอ่ะ จัดเลยพี่น้อง อืม ร้อย
ดีวงอย่าไป
สุดยอด สุดยอด ไม่อยากจะบอกว่าที่บ้านผมที่สตูลนี่ก็มีสวนมีมีต้นลองกองเหมือนกันฉะนั้นการ skill การเก็บลองกองเนี่ยมันอยู่ใน ดี เอ็น เอ เดี๋ยวดูไว้เอ่อเป็นเยี่ยงอย่างนะน้องๆที่สมัยเมื่อก่อนนี่ผมจะปีนจากต้นเลยนี้มันมีบันได อันแรกนะครับเราก็ต้องถอดเกลือกก่อนเพราะวันนี้เราใส่เกลือแตะมา อ่า เราก็ขึ้นมาหาที่ยืนนิ่งๆครับแล้วก็คุณอาดีตคุณดูก่อนว่าผมนี่ดู skill มัดเชือก เห็นไหมครับ ดูการมัดเชือกนี่ก็รู้แล้วว่า
พัดไหม
<laughs> กวีมือกวีมือเห็นไหมนี่แน่นแน่นแน่นเปี้ย ดู skill การมัด <laughs> แล้วการตัดนะครับเราต้องใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ เราต้องดูให้ดีครับ แล้วก็ค่อยๆ
เข้ามือเอง
เอ่อเบต้าดีนพร้อมยังครับ
เด็ดลูกแรกก่อนเขาบอกแล้วว่าเด็ดลูกหัวก่อน
เห็นไหมมันร่วงเลยคือขวีมือล้วนๆแล้วก็ลงเห็นไหมสวยงามเลยไม่ร่วงเลย บอกเลยว่ามันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ฮะ ตัดโอ้โห ไม่อยากกิเหลง ขึ้นปลือนี่
พอก่อนนะ
โอ้ โอ้หมดแดงมาแล้วอุ้ยโอ้ อุ้ย เฮ้ย
รังรังอะไรหรือเปล่ารังมดแดงหรือเปล่า
อ๋อไม่โอ้ คือ คือมดแดงนี่มันบ่งบอกว่า เอ่อปลอดภัยโอ้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนลงก่อน ลงก่อนลงก่อน โอ้ ลงมาโอ้ โอ้ เฮ้ย รักมันแล้ววะ ลงมา ลงมา
มดแดง
โอ้ลงมา เออ เล่ทั้งโคเลย โอ้มัน ลงมา โอ้มาตั้งรักเลย
ขึ้นไม่ได้
เฮ้ย ไม่ใช่หินนี่ มาเดี๋ยวไหนวะ
เอ้ด้วยรู้มาเลย
นี่ครับพี่น้อง เราก็ ไม่ใช่ว่ามามาช่วยอย่างเดียวนะไม่ใช่ช่วยกินอย่างเดียวนะช่วยเก็บด้วย ผมจะพาขึ้นไปชมวิว ที่สวนพันทิพย์แห่งนี้ครับสวยมากเลย ขึ้นสูงนิดนึง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมวิว จุดชมวิว ผมเห็นแล้วสวยมากเลย เนี่ยครับพี่น้อง จุดชมวิวที่ อยากพามาให้ดู ผมไม่รู้ว่า กล้องมันจะชัดขนาดไหนนะ เห็นตรงนี้วิวสวยมากเลย วิวสวยมากเลยตรงนี้ มันจะติดต้น ต้นอะไรสักอย่างตรงนั้นแหละ นิดนึง โอ้สวยงามมากเลย อันนี้ เป็นฝั่งที่ ฝั่งทะเล ฝั่งนู้นก็เป็นพังงาแล้ว ฝั่งเกาะยาว วันนี้ฝนตกหน่อยๆตรงนั้นมีหมอกเห็นไหม โอ้มีหมอกด้วย โอ้ยสวยงาม โอ้ต้นไม้ใหญ่ ผมไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร แต่มันใหญ่มาก พี่น้องเออมันน่า มันน่ามาตั้งแคมป์ตรงนี้นะ ผูกเปลผูกเปลกับต้นไม้ นอนผมว่าตอนเช้านี่ อาทิตย์ดวงอาทิตย์มันจะขึ้นทางฝั่งนี้ ผมว่ามันต้อง very good แน่เลย เดี๋ยวค่อยขออนุญาต เจ้าของสวนมา กางเต็นท์มา ผูกเปลนอนสักครั้ง แต่ว่าต้องหาเวลาก่อน วิวสวยมากเลย ตอนนี้นะครับ ก็อยู่ใต้โคนเลยโอ้โหข้างบนเนาะ เดี๋ยวเรา เราเอาลองกองลงมา
ทรมานเหลือเกิน
สุดยอดแล้วตอนนี้อุ๊บ
มดเป็นหมื่น
มาแล้ว
เรือมาเลย มันเพิ่มมาเลยแต่กองส้นตัวจริงมาเลย
เอากองต้นมาเลยเอากองต้นมาแล้ว
ก็อย่าง ตรงไหนเนี่ย
มาเลยไหม
ยังเงือหลังอะนะ
มาเฉียกมาเลยไหม อันนี้เป็น ลองกองนะครับต้นที่สามวันนี้มดดำเยอะต้นนี้
มันเด้งแล้ว
อ๋อ มาแล้วครับ ซี อี โอ เจ้าของสวนตัวจริงครับคุณบุญเสริมหรือว่าหวาแอนพันทิพย์ครับ เอาไหนๆก็ไหนๆก็มาเลยกันสักทีแล้วกันนั้น
อะไรนะ
ถือไม้ก็ก่อนเลย นี่สวนสวนนี้กี่ไร่ครับหวาแอนนี่
ทั้งหมดสิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ลองกองนี่ปลูกเองมาเลย
อืม ปลูกเองหมดเลยครับไอ้นี่ลองกองนี้ใช้ต้นปลูกเลยไม่ใช่เอา อ่าต้นกิ่งมาใช้ใช้ต้นมันที่ว่าเขาปลูกเขาเขาเอาขายเลยเอาปลูกเลย
อ๋อ กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วนี่
น่าจะ เจ็ด
โอ้เจ็ดปีได้เลยนะ
ใช่
ห้าหกเจ็ดปีได้นะแต่ว่า
ครับ
อันนี้เป็นกี่รอบแล้ว
รอบที่สอง
รอบสองแล้ว
รอบแรกก็ทิ้งไปเลยไม่ได้เอาเพราะว่าไม่ได้มาเก็บ
โอ้
<laughs> มันน้อยมันน้อยด้วย
อันนี้ใช้เวลาว่างจากงานงานประจำคือ
ครับ ใช่ใช่
เอ่อทำงานอยู่ที่โรงแรมอะไรนะ
ปะตองรีสอร์ท
ป่าตองรีสอร์ท
ครับ
ตอนนี้ก็เงียบเหงา
ก็นี้ก็พักข้อแขกน้อยลง
อ่าก็เลยมีเวลาว่างมาดูสวนเยอะ
ใช่มีเวลาว่างมาดูสวน
แต่ว่าสวนนี่ทำมาตลอดว่างจากงานโรงแรม
ก็ใช่ก็เดินเข้ามาบ้าง จ้างเขาบ้างทำเองบ้าง ตาม สถานการณ์
คนนี้รอยจริงพี่น้องคนนี้ เวลาว่างนี่เสาร์อาทิตย์เรียนปริญญาตรีอีกตอนนี้ ร้อยเลยคนนี้บุคคลต้นแบบเลย
<laughs> ต้องเรียนดีเพื่อตัวเองไง
อ่า กลางวันนี่ก็ขายข้าวหมก
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว อ่า
อ่า
เสร็จแล้ว
ไอ้สวนนี้ ลองกองแล้วก็มีผักเหมียงม
แบบอย่างมีมังคุดเงาะ
ีมังคุด เงาะ
ทุเรียน
เอาเงาะด้วยเนาะเงาะด้วยเออทุทุเรียนทุเรียนนี่ได้กินบ่อย
เอ่อทุเรียน อ่าฮะ
มาทุกครั้งได้กินทุกครั้งแหละ
ทุเรียนนี้ทุเรียนนี้เพิ่งปลูกเพราะว่ามันได้ผลจากข้างล่างไง
เมื่อวานก็ อืม
ก็เลยเอามาปลูกข้างบนบ้างเออเผื่อมันได้ประโยชน์ตรงนั้น
เดี๋ยวสวนข้างล่างเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวมีลำมีลำธารด้วย
อ่าก็เลยลงลงทุนท่อน้ำไงท่อน้ำเพื่อที่จะได้
โอ้นี่เดินท่อแบบนี้เลยเดินท่อแบบนี้เลย
ใช่เพื่อที่จะได้รถทุเรียนไง
อืม
ก็จากนี้ไปประมาณสัก สักสองกิโลได้มั้ง
อืม อันนี้คือพูดได้เต็มปากเลยว่าออร์แกนิกเต็มร้อยทำปลูกเองกับมือ
อ่า ใช่ ใช่แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช้ยา
ไม่ต้องใช้ยาเลย
ไม่ต้องใช้ยาถือว่าเอาความคิด สร้างสรรค์ตัวเอง
อืมอืม
มาจัดการเรื่องนี้เอาเอง
เรียนรู้เรียนรู้เอง
นะครับ เออใช่เรียนรู้เอาเอง อาจจะไปดูที่อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสก็ไปดูแถวจันทบุรีอะไรบ้าง
อืม แล้วก็เอามาประยุกต์
ใช่
ของภูเก็ตแท้ๆเลยนี่
อือฮึ
ไม่ต้องนำเข้าอยู่ไม่ต้อง import อยู่ จะกินของ import ก็ไม่ว่าแต่ถ้าอยากได้ของท้องถิ่นก็
ใช่
จัดเลย
ทุเรียนเราก็ไม่มีฉีดยาไม่ต้องไม่ต้องใช้เอาเอาที่เหลือจากยาแล้ว <laughs> จากจาก
เออจะจะกิน
จาก กระโรคแล้วกัน
ครับ
<laughs> จากกระโรคแล้วกัน
เออเออถ้าการรอกนี่หมดหนทางไอ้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 มันกินไปเลย
อือฮึ
หนึ่งสองสาม
ว้าวว้าว เดี๋ยวเราจะไปกันอีกแปลงหนึ่งนะครับ ซึ่งแปลงนั้นบรรยากาศดีมาก เอ่อเป็นแปลงที่มีต้นจำปาดะต้นนั้นอยู่ ไปถึงใต้โคนเลยเดี๋ยว เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงอีกแปลงหนึ่งของสวนพันทิพย์นะครับซึ่งสวนแห่งนี้ครับนี่ข้างหลังผมเฮ้ย มี แม่น้ำลำคลองเล็กๆน่ารักน่ารักด้วยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะลงไปเมื่อกี้ ตอนต้นคลิปที่ให้ทุกคนได้ชิมจำปาดะกันนั้นนี่ครับผมอยู่ใต้โคนมาแล้ว ต้นนี้เลย เต็มเลยตอนนี้ก็ใส่โคล ใส่โคลไม่รู้ว่าเเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมเรียกโคลที่นี่ก็เรียกว่ารังอันนี้เป็นที่ป้องกันไม่ให้สรรพสัตว์มากินแล้วก็ไม่ให้เน่าด้วยแต่ว่านี่หักไปแล้ว อ๋อแล้วก็นู่นครับ เห็นไหมเห็นไหม นั่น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  ทุเรียนทุเรียนยังพอเหลืออยู่วันก่อนผมมาเต็มต้นเลยแล้วก็พาไปขายอยู่นะครับอย่างที่บอกอยู่หน้าเพจสวนพันทิพย์ภูเก็ตเลยยังมีล็อตสุดท้ายอยู่ อันนี้ครับพอเราลงมาอยู่ข้างล่าง ข้างบนก็จะโอ้โห สูง อย่างแรงเลยแล้วก็นี่ ลำธาร เล็กๆน่ารักน่ารักตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนั่งกินข้าวตรงนั้นนะได้บรรยากาศเลย
มาเร็ว
เอาเนี่ยครับที่บอกว่าสวนพันทิพย์นี่นอกจากมีสวนแล้วมีร้านข้าวหมกไก่เจ้าเก่าสูตรโบราณโบราณที่ ป่าตองด้วยอยู่หน้าปั๊มจิวไหม
อำน้ำมันคาเทค
เอากาวเทกเอาเมื่อกี้บอกปั๊มจิวผิดแล้วกาวเทกกาวเทกกาวเทก
สูตร
พกข้าวหมกมาให้ถึงที่เลย
อิ่ม ถูกอร่อยครบสูตร
แต่ก็บรรยากาศดูที่กินครับอ่า อย่างที่บอก ริมน้ำเลยริมตาลิงเลย อี ไม่เอาลงไปกินในน้ำก็บุญแค่ไหนแล้วนี่น้ำช้อน้ำช้อหรือน้ำจิ้มครับ โอ้โหเทไปเลยไม่ต้องเสียเวลา เป็นลูกทุ่งจริงๆเนี่ยมันต้องแบบนี้ครับ อืม <laughs> พี่น้อง
คือก็ค่าเดียว
อืมข้าวมก
ทีมปาตอง
ร้านอาหารมุสลิมป่าตองอยู่หน้าปั๊มกาวเต็กซึ่งปั๊มกาวเต็กนี่มีปั๊มเดียวในในป่าตองขายกันมานานแล้วครับฟังเสียงน้ำได้ยินไหมไม่รู้
น้ำกระทบหิน
รสชาติคุ้นเคยเพราะแกเอามาฝากประจำนะ อืม คนนี้เกิดมาก็อยู่ในหม้อข้าวหมกครับ
เกิดมากินข้าวหมกแล้วจำความได้
<laughs> มีเงินแสนล้านนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้มีโอกาสโอกาสแบบนี้ถ้าเป็นคนมุสลิมก็เรียกว่าอยู่ที่
แล้วมาต้องอะไรกินนี่
ริสกี เสียงน้ำที่โอ้โหไพเราะกว่าเสียงรถวิ่งนี่พูดในฐานะนักดนตรีเก่านะเสียงดนตรียังไงก็สู้เสียงธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้จริงๆความไพเราะมันเป็นความไพเราะที่เราไม่สามารถไปรังสรรค์ได้นะต่อให้คุณเก่งโปรแกรมตกแต่งเสียงยังไงมันก็ไม่เหมือนเสียงต้นฉบับแบบนี้เราไปโรงแรมหรือไปสถานที่หรูๆแม้ก็จะทำน้ำพุน้ำตกเพื่อได้ยินเสียงน้ำตกแบบนี้อยากได้ยินเสียงน้ำตกที่มาจากธรรมชาติแต่เขาใช้ระบบน้ำไหลเวียนหมุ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 นไป สุดยอดเลย very good เรียบร้อยครับแวววิ่งเลยแล้วก็ล้างมือตรงนี้เลย
เอาโดลงแล้ว ว้าว่ายน้ำเก่งแล้วเอาโด
มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยโอ้ไอ้ขาวไอ้ขาว ส่วนนี้ แม็กมิกกี้ คือคือมีหลายคนอยากรู้ว่าอิสลามเลี้ยงหมาได้เลี้ยงได้ครับเพียงแต่ว่าที่เป็นข้อห้ามคือห้ามพาไปอยู่ในบ้านนั่นเองยิ่งมาอยู่ในสวนเนี่ยเลี้ยงได้ใหญ่เลยเลี้ยงไว้นู่นได้เลยถ้าเราโดนน้ำลายเนี่ยเราก็แค่ล้างน้ำธรรมดาง่ายๆแต่ถ้าว่าน้ำลายของสุนัขเนี่ยไปตกอยู่ในภาชนะเนี่ยอันนี้ก็ล้างก็เรียกล้างตามกระบวนการวิธีคือมีผ่านล้างน้ำผ่านล้างน้ำดินอะไรต่างๆเล็กน้อยแต่ว่าแค่ตกในภาชนะนะแต่ถ้าว่าแบบเนี้ยไม่มีปัญหาจับได้ต้องได้ครับนี
หอมแล้วค่รับ
นี่คือจำปาดะเมื่อตอนเช้าครับแล้วก็นี่เป็นทุเรียน นี
กรอบนอกนุ่ม่ในอย่างนี้อ่ะ
ไหนครับไหนอะไรนะ กรอบในนุ่มนอก
โอ้ยไอ้ตินานู
นี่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 
โอ้เล็กแต่กรอบนอกนุ่มใน
นี่ใกล้ๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อยดิ นี่ กำลังดีครับ
เอาชิมดูเลยเอา
อ่าได้รับเกียรติดีเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียน้ำใจหรือเสียงมารยาท
นี่กรอบนอกนุ่มในเลย
นี่กรอบนอกนุ่มในโอ้กำลังดีไม่เละ
นี่ก็เรียกว่าอามามอ่ะ
นี่ครับ ทุเรียนอันนี้หมอนทองนะแต่เป็นลูกเล็ก
สุกพอดีเลยเอามาให้กิน
อืม
อร่อยไหม อร่อยไหม
หามหามกำลังดีกรอบนอกนุ่มในจริงๆ
เออ เราบอกแล้วไง
อืม
ดูพี่น้องดูครับพี่น้อง โอ
อื้ ม
ย
มันแล้ว คนภูเก็ตต้องไม่พลาดนะครับถ้าพลาดแล้วจะเสียใจ โลร้อยยี่สิบครับ inbox ด่วนเลย อืม พี่น้อง นี่คือสิ่งที่พวกคุณใฝ่ฝันกันใช่ไหมครับ เมล็ดลีบนิดเดียว ร้อย <laughs> ตาดาดำตามตามตามตาดาดำตามตามเมื่อกี้เรากันค้างคากันที่จำปาดะสตูลเนี่ยเป็นดินแดนจำปาดะอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มามีครอบครัวอยู่ภูเก็ตก็เป็นจำปาดะภูเก็ตอร่อย หวานจริงๆเลย เดี๋ยว หาโอกาสมา ตั้งแคมป์ตรงนี้สักคืนดีกว่า เอาไก่มาย่างด้วย <laughs> นี่ครับ บรรยากาศ น้ำที่โอ้โห สุดยอดเลย นะครับ แช่น้ำกันก่อนดีกว่า เย็นมากเลย มีปลาด้วยโอ้โห เก็บไว้ ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวหลายเรื่องเดี๋ยวหลายเรื่อง พร้อมไหมครับ ดับเลยครับ เออ ลืมถอดหมวกกับถอดแว่นเฉย แต่ละเรื่อง นี่ครับดูครับ น้ำที่มันค่อยๆไหลริน ในยามเย็นๆแบบนี้ครับ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะ ได้ยินเสียงนก เสียงน้ำแล้วโอ้ยสบายใจแล้วก็น้ำก็เย็นสดชื่นด้วย ดูครับ เป็น จากุซซี่เป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไอ ออนเซ็นออนเซ็น <laughs> แบบไทยๆ นี่ครับ ดูนี่ครับดูนี่ครับ กล้องหันมาได้ไหมหันมาได้ไหม โอ้ สบายจังเลย สุดยอด คือตรงนี้มันเป็นลำคลองสาธารณะเลยมันมันเป็นห้วย อะไรนะเป็นแม่น้ำเล็กๆที่เขาทำเป็นฝาย แล้วเรามาแล้วตรงเนี้ยชาวบ้าน บางที่อยู่เจ้าของสวนป่ายางก็อยู่ฝั่งด้านเนี้ยเขาเอาก้อนหินมาวางวางวางให้เป็น เป็นเป็นเป็นฝายกั้นน้ำไว้แล้วตรงนี้มันจะลึกที่สุด แล้วใต้ต้นไม้ตรงนี้ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ โอ้โห สบายมาก มัน มันสดชื่นนะน้ำธรรมชาติ โอ้โห ดูครับ มีปลาด้วย ผมไม่รู้ว่าที่ภูเก็ตมันจะมีตรงไหนบ้างนะ แต่ผมคิดว่ามันมีน้อยอ่ะ อ๋ออันนี้เป็นก็เรียกว่า
ไอ้เทคนิคก็เอ่อไอ้อย่าให้
เทคนิค
อ่าขาเป็นมัน
มดกัด
อย่าให้มดกัดใช่ไหม
เนี่ย
อ่าแต่กัดลงน้อย
เอากัดคือมากัดน้อยลง
เอ่อกัดน้อยลง
นี่ครับ
ทาอย่าให้มัน
เออรู้ไปเลยรู้ไปข้าวเลย
อ่า
อืม
แป้งมันห้าบาทสิบบาท
นี่ครับ
อ่าอันนี้แป้งมันครับเป็นไอ้
สุดชาวบ้าน
อันนี้สูตรชาวบ้าน
มันคือแป้ง
อ่าแล้วก็
มันคือแป้ง
<laughs> มันคือแป้ง
ไม่มี ไม่มีสารพิษเวลาไปขายคนจะทานไม่ไม่มีสารพิษ ขาวไปทั้งตัวแล้ว ดู
<laughs> โอ้สูตรนี้ สูตรนี้เพิ่งเห็นสูตรนี้เพิ่งเห็น
ได้ผลสูตรนี้ได้ผล
อ่า สูตรนี้ชัดเจน
ได้ผลสูตรนี้
สูตรนี้ได้ผลแน่
นั่นน่ะหมดลืมโอ้ยนั่นหมดลืมโอ้ย
นี่
เออ
ปียับอืมนี่เล่
อืมไอ้นี่ใส่ปุ๋ยหวานจัดอร่อยมากเลยใส่ปุ๋ย
เล่เรา ดูดูดูเลย
มันจะมี
แต่มดดำตัวตัว
นะว่าน ว่านเป็น
แล้วก็ไม่มีสารพิษเพราะว่าใช้แป้งมันทาตามตัวเวลา ตัด
เราไม่ใช้สารเคมี
ไม่ใช่สารเคมีครับ
คือต้องแป้งมันอย่างเดียวใช่ไหม
แป้งมันอย่างเดียวก็
แป้งแป้งโคโดโมะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
กินไม่ได้ก็โดโม <laughs> แป้งมันยังกินได้อะ
<laughs> เออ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 
เออ ร้อย
เล่รงไม่ได้กิน ลอมจริงอะเลย อืมตามทฤษฎีแล้ว ก็วันก็วันนี้นะครับจบสิ้นกันไปสำหรับ story มาทัวร์ สวนพันทิพย์
ขนาดนี้งานลุยแล้ว
ถ้าอยากจะได้ผลไม้ในภูเก็ตแท้ๆเลยนะครับก็ ก็สามารถไปสอบถาม ทักเนี่ยครับแอดมินแอดมินแอดมินอยู่ตรงนี้ครับ อยากได้ผลไม้อะไรหรือจะสอบถามอะไรยังไงในภูเก็ตพร้อมส่งครับ
น่าจะมีครบ
ได้ตลอดอันนี้ไม่ใช่ของ import ครับของ ในภูเก็ตเลยครับอ่าอยู่ที่พาราอยู่นี่อยู่ใกล้กับเขาพระเทว
หมูพารานะ อ่ะก็ อ่าขอ
พารา
ขอพระเทวเลยแหละ
อ่าเขาพระเทวนั่นแหละ
ลูกขอพระเทวมาเลย
อ่าอยู่อ่าอยู่ในละแวกเดียวกันแล้วก็ฝั่งนู้นก็ พาราบ้านพารา
ทะเล
ภูเก็ตของเรานี่เอง รับรอง ได้ของดีของเด็ดของสด แน่นอนครับ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ จะบอกให้ สวัสดีครับสวัสดีครับมารับตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สวีดัสสวัสดี
ครับผมลืมไปแล้ว